สวัสดีค่ะทุกคนก็เมื่อวานนะคะ เป็นวันแรกที่มิ้นออกไปได้แล้วเนาะหลังจากที่กักตัวมานานถึง สิบสี่ วันก็ไปเราไปเที่ยวห้าง Westfield กันมาใช่ไหมคะ มิ้นก็จะมาเฮอของที่เมื่อวานไปซื้อมาให้ดูกันนะว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ นี่ ถุงใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างค่ะว่าข้างในมีอะไร พอดีต้องบอกว่ามิ้นท์อะเอาถุงไป แต่มันไม่สามารถใส่ของทั้งหมดที่มิ้นซื้อได้ มิ้นก็เลยซื้อถุงจาก Primark มาเนาะเพื่อที่จะใส่ของได้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวค่อยๆมาเริ่มกันก่อนเลยเนาะว่าซื้ออะไรจากที่ไหนบ้าง คือหลักๆอ่ะมิ้นก็คือซื้อมาจากสองร้านนะคะ ร้านหนึ่งเป็นร้าน Boots เนาะที่ที่ประเทศเราก็มีใช่ไหม ก็ไปซื้อพวกวิตามินมานะคะ กับอีกที่หนึ่งก็เป็น Primark นี่แหละที่ไปซื้อของมา เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เอาละค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันที่ร้านแรกกันก่อนเลยนะ Primark นะคะ มินซื้ออะไรมาจาก Primark บ้างเนาะมาดูกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมินไปซื้ออันนี้มาทุกคนก็สิ่งที่มินเอามาที่นี่นะคะ ก็มักจะเป็นครีมแบบหลอดเล็กๆนะ ก็คิดว่าจะมาจัดให้มันดีขึ้นนะคะ คือตอนนี้มันอยู่ในเก๊ะ อันนี้ก็คือเป็นขวดแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะที่มินเอาขึ้นมาไว้ข้างบน เดี๋ยวลองมาดูกัน นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ไอ้ส่วนชิ้นเล็กๆอะอยู่ในอยู่ในนี้ เพราะว่ามันไม่สวยไง มินก็เลยเก็บไว้ในนี้ ก็เลยซื้ออันเนี้ยมา ไม่ได้คิดว่าจะเอามาไว้ข้างบนนะ เพราะว่าแบบที่เนี่ยฝุ่นมันค่อนข้างเยอะเลยแหละทุกคน คือแบบมินก็งงเหมือนกัน คือ ห้องเนี้ยต้องบอกว่าแบบเมื่อก่อนอะเราเปิดเปิดหน้าต่างเนาะเพื่ออยากจะให้ลมมันระบายแต่กลายเป็นว่ามันมีกลิ่นข้างนอกอะแบบบางทีมีกลิ่นอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในห้องก็เลยช่วงนี้ก็เลยปิดไปนะคะเพราะไม่อยากให้กลิ่นอาหารเข้ามาในห้องก็อันนี้ที่ซื้อมานะคะ สองปอนด์นะนี่ คือถ้าบ้านเราอ่ะมันก็จะอยู่ในพวกร้านมินิโซหรืออะไรอย่างงี้ปะหกสิบบาท อันนี้ก็ประมาณแปดสิบนิดๆนะคะ ก็เนาะแพงกว่าไม่เท่าไหร่ แล้วก็ชิ้นที่สองต่อมาคือเป็นอันนี้ เป็นตะกร้านะคะ มันจะมีสามชิ้นแบบในรูปแบบนี้ มินก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ เพราะว่าจะมารอมาแบบเหอะให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ อันนี้เจ็ดปอนด์นะคะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่ามันมินอะรู้สึกว่ามันแพงเพราะมินอะเป็นคนขี้งก แต่ว่า ห้องนู้นน่ะตรงหน้าทีวีจะเห็นว่าแบบของมันเยอะมากทุกคนแล้วมันแบบไม่ได้อยู่ในตะกร้า มันเลยเห็นแบบเห็นชัดอะมินก็เลยซื้อตะกร้าเนี้ยมาใส่ แล้วเดี๋ยวมินจะทำ before กับ after ให้ดูละกันเนาะว่าแบบเอ้ยพอเอาของมาใส่ในตะกร้านี้แล้วจัดแล้วออกมา มันดีขึ้นยังไงคุ้มไหมกับไอ้เจ็ดปอนด์ที่ซื้อมานะคะ คือต้องบอกก่อนว่าวัสดุมันก็แบบ ธรรมดาทุกคนมินคิดว่าในไทยอะราคาถูกกว่านี้เจ็ดปอนด์ก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบสามร้อยนะ อันเนี้ยมินคิดว่า แพงนะ ต่อมาค่ะจาก Primark เนาะ ก็ซื้อรองเท้าใส่ในบ้านมา อันนี้เป็นของมินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของตอนนะ ซื้อมาคนละคู่นะคะ ใส่ในบ้าน ปกติมิ้นเป็นคนใส่รองเท้าในห้องอยู่แล้วเนาะ มิ้นก็เลยซื้อมาต่อนะคะ หลังจากรองเท้าไปแล้วนะ สองคู่คู่ละสี่ปอนด์ อย่างที่มิ้นอีกอย่างที่ซื้อมานะคะ จาก Primark ก็เป็นนี้เลย ผ้าห่มทุกคน อันนี้ก็สี่ปอนด์เหมือนกัน คือมิ้นว่ามันแบบคุ้มอะเพราะว่าตรงโซฟาบางทีมันอากาศเย็นใช่ไหม แล้วก็หนาว แล้วก็คือแบบไม่ได้เอาผ้าห่ม ไม่ได้เอาผ้าอะไรมา ก็เลยไปซื้ออันนี้มานะคะ มันเป็นแบบนิ่มๆมากเลยนะทุกคน แล้วมันแค่แบบสี่ปอนด์ เดี๋ยวมิ้นกางให้ดูดีกว่าเนาะว่าขนาดมันเท่าไหร่ ทุกคนขนาดมันไม่ได้เล็กนะ เนี่ย ก็คือห่มได้มิดเลยนะ โอเคเลย แล้วก็แบบสีมีหลายสีให้เลือก แต่ว่ามิ้นเลือกมาเป็นสีนี้เนาะ มันแบบดูไม่รู้สิ ชอบสีนี้ที่สุด ก็เลยเอาสีนี้มานะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่ซื้อมาจาก Primark อันนี้เป็นของแฟนมินเนาะ ทุกคนมันเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยแหละ สองปอนด์เอามาใส่นอนนะคะ พอดีว่าแบบเขาเอาเสื้อมาน้อยมากทุกคน เสื้อที่ใส่นอนคือมันมีแค่ประมาณหนึ่งตัว หนึ่งถึงสองตัวเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดที่เอามาเป็นเสื้อใส่นอน ก็เลยให้ซื้อตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง สองปอนด์เท่านั้นนะคะ ก็หมดแล้วนะจาก Primark มินซื้อมาเท่านี้เลย ต่อมานะคะ ก็อีกร้านหนึ่งที่มินไปช็อปมาก็คือร้าน Boots นั่นเองนะทุกคน อืม ร้าน Boots ก็คือเมื่อวานเนี้ยมินไปซื้อเป็นวิตามินซีมา คือแบบจริงๆเราก็อยากได้แบ็กมอร์หรืออะไรที่เราคุ้นเคยกับที่บ้านตอนที่เรากินอยู่ใช่ไหม แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่มีอะทุกคน ก็เลยเอาเป็นวิตามินยี่ห้อ Boots มา ก็วิตามินซีก็คือวิตามินซีนั่นแหละเนาะ นี่อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ วิตามินซี ชัดไหมทุกคน อันเนี้ยที่ต้องซื้อมาสามกระปุก ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหกินหนักนะทุกคน เปล่า พอดีว่ามันเป็นแบบเหมือนซื้อสามจ่ายสอง เราก็เลยแบบขวดละห้าปอนด์ ก็เลยซื้อมาสามขวด สามขวดนี้ตกแบบสิบปอนด์ เท่ากับขวดละสามปอนด์กว่าๆ ร้อยกว่าบาททุกคน แล้วมันมีแบบ เก้าสิบเม็ดนะคะ เป็นวิตามินซีห้าร้อยมิลลิกรัมนะ ซึ่งที่อังกฤษอะมินชอบอย่างหนึ่งคือตรงฉลากยาเขาจะบอกไว้เลยว่าเม็ดประมาณเท่านี้ว่าแบบเออคุณกินได้ไหม คือมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าที่เราจะสามารถแบบเออกินเข้าไปเนี่ย บางคนคือแบบอาจจะกินยาเม็ดใหญ่ไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ คืออันเนี้ยมันจะบอกเลยว่าอันเนี้ย tablet size เนี่ยเป็นเท่านี้ เราก็จะได้แบบเออถ้าเรากินไม่ได้จะได้เปลี่ยนแบบ เพราะจริงวิตามินซีที่เนี้ยก็มีเยอะนะ เมื่อวานที่มินไปดูมันก็จะมีแบบที่แบบเคี้ยวได้ด้วยนะ แต่ว่าเราเอาแบบนี้มา แล้วก็อีกอันนึงที่ซื้อมาจาก Boots นะคะ ก็เป็นมีดโกนนะ อย่างสุดท้ายแล้วที่ซื้อมาจาก Boots นะ ก็คืออันนี้เลย โลชั่นที่มินบอกไปนะ วันก่อนที่มินเคยสั่งออนไลน์มาเนาะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้คือขวดเดิมที่ซื้อมานะ มัน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนาะ ส่วนอันเนี้ย สี่ร้อย มิลลิลิตร คือมินว่าแบบใช้แล้วมันดีจริงๆ ก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ เหมือนตุน จริงๆ แล้วเขาบอกว่าขวดเนี้ย ขวดใหญ่ที่ซื้อมา มันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า ปอนด์นะ ตอนเนี้ยลดไป สอง ปอนด์เหลือ สามจุดเก้าเก้า ปอนด์ มินไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนที่มินซื้ออันเนี้ยมาเท่าไหร่ แต่แบบ โอเค ฉันชอบแหละ แล้วมันลดราคา เพื่อนๆเข้าใจคำว่าลดราคาใช่ไหม เราก็เลยซื้อมาเลยค่ะ ก็หมดแล้วแหละ เท่านี้ที่ซื้อมาจาก Boots นะคะ ก็เป็นของทั้งหมดที่มินเอามาเห่อในวันนี้นะทุกคน วันนี้ก็หมดเท่านี้แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อยากให้ทำคลิปแบบนี้อีก หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบพาไปเที่ยวที่อื่นๆ วอล์กแบบอื่นๆอีก บอกมานะ คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ มินจะได้เอาไปทำนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนเห็นไหม กล่องที่ซื้อมาตรงนั้นน่ะ นี่ มันจัดได้ดีมากเลยเห็นไหม มันดูสวยงามขึ้นเยอะเลยอะ คืออีข้างซ้ายนี่คือแบบพยายามเก็บให้มันดีกว่านี้ แต่คือในตู้มิ้นอะ ในตู้ที่ใส่พวกของแบบเนี้ย มันเก็บไม่ได้แล้วนะ มิ้นก็เลยต้องเอามาไว้ข้างหน้านี้ ก็มันก็ดีอย่างคือแบบมันเห็น คือตอนก็เห็นง่ายด้วยเนาะ ว่ารู้ว่าแบบถ้าทิชชู่หมดต้องมาหยิบตรงไหน แล้วก็ของที่เป็นอิเล็กเคขะอยู่ด้านนั้นน่ะ ก็มาใส่ตะกร้าเนี่ยรวมไว้แบบแยกเป็นตะกร้าใครตะกร้ามัน มันดีขึ้นเยอะเลย มันดีต่อใจมาก